สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ เปิดพื้นที่สร้างสุขสามวัย ไม่สูบไม่ดื่ม จัดการประกวดโรบินสันลูกทุ่งคอนเทสต์ รอบคัดเลือกณ ณ เพลินสเปซ ชั้น สาม โรบินสันสมุทรปราการ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ ร่วมกับองค์กรสภาสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สคล สมุทรปราการ สำนักงานหน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการและภาคีเครือข่าย เปิดพื้นที่สร้างสุขสามวัยไม่สูบไม่ดื่ม จัดการประกวดโรบินสันลูกทุ่งคอนเทสต์รอบคัดเลือกประเภทหญิงจำนวน สิบสาม คน และประเภทชายจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ณ บริเวณชั้น สาม ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายเอกรักษ์แสงสุวรรณผู้จัดการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยนายทิติภัทรสิทธิกิจ Project Manager หน่วยจัดการด้านเด็กและเยาวชนจังหวัดสมุทรปราการ นายสุรเดชพันธุรัตน์ประธานสภาองค์การสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ตลอดจนคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิประกอบไปด้วยนายสุรเชษฐ์โพอ่อน ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางยะแพรกว่าที่ร้อยตรีณัฐพลนาคเต ครูชำนาญการพิเศษกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะวัดทรงธรรม อาจารย์อนุกรสาตากร คณะกรรมการสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายวิรยศมูลเมืองแสนรองประธานฝ่ายบริหาร กิจกรรมสภาองค์การสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย พร้อมทั้งแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและประชาชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก นายเอกรักษ์แสงสุวรรณผู้จัดการฝ่ายการตลาดศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการได้กล่าวสำหรับการประกวดร้องเพลงโรบินสันลูกทุ่งคอนเทสต์ไม่สูบไม่ดื่มที่จัดขึ้นโดยการร่วมมือแบบบูรณาการกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน คือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า สคล และองค์กรสภาสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สสว และศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการ เปิดเวทีให้กับประชาชนทั่วไปในจังหวัดสมุทรปราการและทุกจังหวัดทั่วประเทศ ได้ร่วมแข่งขันแสดงความสามารถด้านการร้องเพลงลูกทุ่งชิงถ้วยเกียรติยศประกาศนียบัตรและเงินรางวัล รวมกว่า ส สองหมื่นหกพัน บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมการประกวดได้ใช้เวลาว่างจากการทำงานการเรียน การทำกิจกรรมด้านนันทนาการ สืบสานศิลปะและวัฒนธรรมอันดี ให้ห่างไกลจากยาเสพติด สร้างเสริมสุขภาพทางด้านร่างกายจิตใจปัญญาและสังคม เพื่อเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางผ่านกิจกรรมนี้ รวมถึงเป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างภาครัฐและเอกชนตามนโยบายของภาครัฐ การจัดงานโรบินสันลูกทุ่งคอนเทสต์ไม่สูบไม่ดื่มในครั้งนี้ นับเป็นปีที่สองแล้วที่ทางผู้จัดงานได้เปิดเวที ให้ผู้ที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งได้แสดงความสามารถผ่านการประกวดบนเวทีแห่งนี้ ซึ่งมีผู้ให้ความสนใจร่วมสมัครเข้ามาเป็นจำนวน สามสิบสี่ คน และได้เข้ามาร่วมประกวดรอบคัดเลือกประเภทชายและหญิง และคัดเลือก สิบ คนในแต่ละประเภทเพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศในวันต่อไป
ผมเผ้าหนวดเครายาวคลุมรุงรัง ขี้เกลือขึ้นหลัง
รุ่นใหญ่ ๆ ก็ลำบากใจเหมือนกันนะครับ เจอน้องๆ รุ่นไฟแรงเข้ามา
บางท่านนะครับเป็นศิลปินแบบมืออาชีพได้เลยนะครับ เสียงฟังแล้วก็ประทับใจบางทุกท่านเลยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ได้ไปต่อนะคะ
พี่เอกครับ วันนี้ ผลการประกวดเป็นไงครับ หลังจากที่แต่เริ่มจนจบในวันแรกครับพี่เอก
ก็ถือว่าเกินคาดสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมประกวดนะครับ แล้วก็เหนื่อยแทนคณะกรรมการในเรื่องของการตัดสินด้วยครับ
โหเหนื่อยพี่ บอกได้เลยว่าการประกวดในครั้งนี้ถือว่าผู้เข้าประกวดนั้นมากนะครับมันแล้วก็มากความสามารถด้วย ด้วยความที่อย่างที่พี่เอกได้นำเรียนเลยว่าการตัดสินของคณะกรรมการนั้นถือว่าเป็นเป็นที่สิ้นสุดจริงๆแต่ มันก็สร้างความหนักใจให้กับ คณะกรรมการทุกๆท่านเพราะทุกท่านนั้นมีความสามารถจริงๆนะครับและพรุ่งนี้วันชิงนะพี่เอก
วันชิงพรุ่งนี้นะครับ น่าจะสนุกแน่ๆนะครับ เพราะว่า ทั้ง ยี่สิบ คนนะครับในสองรุ่นนี้นะครับที่เข้าไป
ครับ
แต่ละคนนี่เรียกได้ว่า สุดยอดกันทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะว่าเรา
ใช่
เปิดโอเพ่นทั่วประเทศเลยที่ให้เขามาร่วมในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับมีทั้งเงาเสียงเงาเสียงที่เป็นทุกอย่างที่แบบว่า ศูนย์รวมอะครับพรุ่งนี้ฉันได้ดูนักร้องต่างยุคต่างสมัยมาร่วมชมร่วมเชียร์ให้กำลังใจกับนักร้องนะครับในงานครั้งนี้ไม่สูบไม่ดื่มนะครับก็ลูกทุ่งคอนเทสต์โรบินสันเราจัดปีนี้เป็นปีที่สองละ
ครับผม
ครั้งที่สองด้วยนะครับทางสคลนะครับสสสแล้วก็โรบินสันสมุทรปราการโดย พี่เอก
ครับ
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 ครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน